แรงบันดาลใจตอนต้อนรับดีมีมงคล ไม่ว่าผู้ที่มาเยือนจะเป็นใคร จะมาด้วยวัตถุประสงค์ใด ในสถานการณ์เช่นไร หากเราให้การต้อนรับอย่างชาญฉลาด เราจะสามารถชนะใจคนนับตั้งแต่เริ่มต้นเลยทีเดียว ดังที่ครั้งหนึ่งการต้อนรับอันดีงามของพระเถระแห่งคีรีวิหาร สามารถพลิกสถานการณ์อันเลวร้ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ เล่ากันว่าในสมัยก่อน ประเทศลังกามีโจรก๊กหนึ่งเที่ยวปล้นชาวบ้าน ตีชิงข้าวของเงินทองและข้าวปลาอาหาร จนชาวบ้านหวาดกลัว พากันหนีไปอยู่เมืองอนุราธบุรี ทั้งยังไม่กล้าไปกราบไหว้พระเจดีย์ที่คีรีวิหาร เพราะกลัวภัยจากโจร อยู่มาวันหนึ่ง พวกโจรชวนกันไปปล้นคีรีวิหาร เมื่อคนรักษาวัดได้เห็นโจรยกพวกมา ก็รีบไปกราบเรียนพระเถระเจ้าอาวาส พระเถระจึงถามคนรักษาวัดว่า เรามีข้าวสารอาหารแห้ง เนื้อ ปลา นมเนยหรือไม่ คนรักษาวัดจึงตอบว่า มีแต่ของที่จะถวายสงฆ์ขอรับ พระเถระจึงสั่งให้เอาของเหล่านั้นไปหุงต้มเลี้ยงดูโจร ทั้งกำชับให้ต้อนรับเหล่าโจรด้วยมารยาทอันดีงาม ฝ่ายโจรทั้งหลายมิเคยคาดคิดว่า พวกตนจะได้รับการต้อนรับอย่างมีไมตรีจิตถึงเพียงนี้ เพราะต่างได้รับแต่ความเกลียดชังเสมอมา โจรเหล่านั้นจึงถามคนรักษาวัดว่า เหตุใดพวกเราจึงได้รับการต้อนรับอย่างดีเช่นนี้ คนรักษาวัดจึงตอบว่า เพราะพระเถระเจ้าอาวาสของเราเป็นผู้ให้ความสำคัญในการปฏิสันถาร ให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ท่านจึงให้การต้อนรับอันดีงามแก่ทุกผู้คน โจรทั้งหลายจึงพากันไปหาพระเถระ ถวายนมัสการแล้วกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกผมพากันมาในครั้งนี้ ตั้งใจจะมาปล้นวัดของท่าน แต่กลับได้รับการต้อนรับจากท่านเป็นอย่างดี พวกผมซาบซึ้งใจและเลื่อมใสในการต้อนรับของท่านยิ่งนัก นับตั้งแต่วันนี้ไป พวกผมจะขอรับอาสา เป็นผู้รักษาวัดไม่ให้มีอันตราย ขอท่านจงป่าวประกาศให้ชาวบ้านทั้งหลาย มากราบไหว้พระเจดีย์เถิด นับตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็พากันมาทำบุญถวายทานที่วัดเช่นเดิม โดยมีโจรทั้งหลายมาคอยต้อนรับที่ริมฝั่งน้ำ พาชาวบ้านทั้งปวงไปสู่วิหาร ทำบุญให้ทานการกุศล และกราบไหว้พระเจดีย์ หลังจากที่ชาวบ้านถวายทานแก่พระสงฆ์แล้ว ของที่เหลือก็จะเก็บไว้ให้โจรเหล่านั้น ครั้นถึงเวลาที่จะกลับ พวกโจรก็จะตามไปส่ง เมื่อมีผู้อารักขาอย่างดีเป็นที่ปลอดภัยเช่นนี้ ชาวบ้านทั้งหลายจึงพากันมาทำบุญให้ทานเป็นอันมาก การต้อนรับด้วยการแสดงน้ำใจสามารถเปลี่ยนใจโจรร้ายให้กลายเป็นมิตรได้ด้วยดี สมกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยกย่องการต้อนรับอันดีงามว่า เป็นเหตุแห่งความสุขความเจริญ ทุกครั้งที่เราให้การต้อนรับจะเหมือนมีกุญแจวิเศษมาไขใจเราให้เปิดกว้าง พร้อมจะเผื่อแผ่ความสุขให้กับทุกคน ไม่เพียงเท่านั้น กุญแจวิเศษแห่งการต้อนรับนี้ จะไขเปิดใจผู้มาเยือนให้รับความสุข รับความปรารถนาดีของเราได้ เมื่อเราเริ่มต้นด้วยการต้อนรับอย่างอบอุ่นจริงใจ ความสุข ความเจริญก็ย่อมจะหลั่งไหลมา เมื่อใดที่เวลาแห่งการต้อนรับมาถึง เมื่อนั้นเราจงรู้ว่ากุญแจวิเศษได้มาอยู่ในมือเราแล้ว